ตอบคำถามเพื่อนๆที่สงสัยกันหลายคนนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไม Hero Athletes ละกันไม่ใช่ผมนะฮะทำไม Hero Athletes ถึง main หลักเนี่ยเราเลือกเป็นกีฬา powerlifting มากกว่า bodybuilding นะครับจริงๆแล้วผมเลยเอาเป็นผมก่อนละกันนะที่ได้เริ่มต้นไอเดียพวกแบรนด์ฟิตเนสนี้ขึ้นมานะครับก็คือผมก็เล่นเล่นเพาะกายเล่น bodybuilding นี่แหละตอนแรกๆผมก็ลดน้ำหนักบิวกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับแล้วก็ไปเล่นฟิตเนสประกวดเพาะกายเลยประกวดตั้งแต่สมัยเยาวชน แต่ณตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดประกายเริ่มต้นที่ทำให้ผมเห็นว่ามันมีข้อมูลผิดๆในวงการฟิตเนสเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากจนเราตั้งหงิดว่าทำไมมันถึงมีข้อมูลแบบนี้ข้อมูลเก่าๆข้อมูลที่ไม่อัปเดตด้วยว่าตัวผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปเรียนที่ต่างประเทศนะครับอยู่ที่อะไรออสเตรเลียไปเรียนสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปทำงานต่างๆเนี่ยตอนนั้นผมก็มีโอกาสไปเล่นกับเพื่อนๆต่างชาติ หรือว่าโปรต่างๆนะครับทั้งโปรเพาะกายทั้งโปร powerlift ก็ได้รับข้อมูลเหล่านี้มาอ่ะโอเคมันก็เป็น skill จากที่ผมได้เรียนมานะครับหรือว่าหลักๆเลยก็ดูคุณพ่อทำงานนะครับผมในการสร้างแบรนด์เนี่ยมันจะต้องมีความแตกต่างนะครับหรือเขาเรียกว่า unique selling point USP ความแตกต่างเนี่ยถ้าเกิดว่าผมมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดอยากจะโดดเด่นในวงการฟิตเนสเพาะกายไทยอะไรเงี้ยเราต้องส่วนใหญ่นะถ้าเกิดคนเขาอยากจะเห็น social proof กันก็ต้องแข่งขันใช่ไหมครับแข่งขันโอ้โหต้องตัวใหญ่ประกวดอะไรชนะนะครับแต่ว่า pool ตรงนั้นเนี่ยมันเยอะมันก็มีคนที่ทำพวกนี้บ้างอยู่แล้วนะมันก็จะไม่ได้แบบฉีกเยอะนะครับผมก็เลยปุ๊บตัดสินใจนะครับพยายามหาทางอื่นกีฬา powerlifting กีฬา powerlifting เราก็คือมัน ใช้อุปกรณ์เดียวกันดีกว่าพูดว่าใช้อุปกรณ์เดียวกันกับฟิตเนสละกันฟิตเนสไทยออกกำลังกายนะครับการสร้างกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแรงเนี่ยใช้อุปกรณ์เดียวกันทีนี้ บ้านเรายังไม่มีเลยนะครับไม่มีใครทำ powerlift จริงจังที่ผมอาจจะเคยเล่าในพอดแคสต์นะครับว่าตอนแรกที่ทำตัวแบรนด์มาเนี่ยโอ้โหคนด่ายับเลยก็แน่นอนครับคือการสวนกระแสโอ้ยทำไมพี่ยกหนักนี้ทำไมพี่ไม่ใส่เข็มขัดเดี๋ยวก็หลังหักหรอกยกหนักกล้ามไม่ขึ้นก็ใช่ครับแต่ว่าเราเป้าหมายเราไม่ใช่ทำเพาะกายไงคือเรารู้ว่าเราเอา powerlifting มาเพื่อแค่จะฉีกออกไปแต่ว่าพอเราฉีกออกไปปุ๊บพอคนเห็นว่ามันต่างแล้วเนี่ยเอ้ยไอ้นี่มันบ้าไอ้เพี้ยนนี่มันทำอะไรของมันนะครับมันก็จะได้ attention นะครับหรือว่าได้จุดสนใจเราก็ได้จุดสนใจตรงนั้นเสร็จปุ๊บปณิธานแรกเรายังเหมือนเดิมคือเราเห็นข้อมูลผิดๆในวงการฟิตเนสไทยนะครับผมไม่ใช่ว่าผมเล่น powerlift แล้วผมก็จะเอา powerlift เข้ามาอย่างเดียวผมก็พยายามประยุกต์อยู่นะพยายามประยุกต์และช่วยนะครับให้ข้อมูลที่ถูกต้องเหล่านี้เนี่ยมันกระจายเข้าไปสู่ mainstream ของประเทศไทยนะครับโดยการใช้ powerlifting เนี่ยมาเป็นข้อแตกต่างแต่ว่าก็บอกว่า ทำ powerlifting ได้ดีด้วยนะครับก็ได้ไปแข่งขันได้เข้าใจถึงศาสตร์มันอย่างถ่องแท้แล้วก็ได้มีโอกาสได้คลุกคลีกับคนในวงการ powerlifting อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับหรือว่าที่ผมว่าผมโชคดีที่สุดเลยคือได้ไปเจอคุณเบเกอร์นะครับซึ่งเป็นประธาน GPA นะครับ Global Powerlifting Alliance นะครับซึ่งเป็นสมาพันธ์ powerlifting ที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้องในการจัดการแข่งขันนะฮะมันทำให้มีโอกาสผมมีโอกาสมากอีกแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเนื่องจากมันมีใบเดียวที่สามารถถือได้ในประเทศไทยนะครับก็มีโอกาสทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากๆทีนี้ก็เลยยิ่งทำให้สิ่งที่ผมอยากจะทำเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งแตกต่างยิ่งโดดเด่นแล้วก็ไม่มีใครสามารถทำตรงนี้ได้นะครับก็เลยยิ่งดันให้มันเป็น แบรนด์ที่มีความแข็งแกร่งมากนะครับแต่ว่าผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทิ้งตัวเพาะกายผมก็นำมาประยุกต์เลยบีบรวมกันเลยกลายเป็นไฮบริดไปเลยถ้าเพื่อนๆดูนะครับอาจจะเป็นดูใน Instagram ทีม Hero Athlete นะครับลองเข้าไป follow นะครับเป็น Instagram ใหม่ของ Hero Athlete นะครับเป็นทีม Hero Athlete ลองเข้าไปตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เฮ้ยนี่ก็หุ่นดีนี่หว่าแต่ถ้าเกิดเข้าไปดูในโปรไฟล์แต่ละคนเขาไม่ใช่แค่หุ่นดีครับเขาก็ยกหนักแข็งแรงด้วยซึ่งไม่ค่อยและอาจจะไม่เคยปรากฏสิ่งนี้มากในวงการฟิตเนสไทยนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามผลักดันให้เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะดันออกไปที่ Southeast Asia รอบๆนะครับที่มี branding Hero Athlete ตรงนี้นะครับก็จะออกไปในทีมเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียทีมสิงคโปร์แล้วก็ล่าสุดผมก็พยายามดันไปจีน อันนี้ก็เป็น เหตุผลหลักเลยดีกว่าที่มากกว่าแค่ว่าผมชอบยกหนักจริงๆอาจจะเป็นค่อนข้างธุรกิจเลยนะครับธุรกิจเนื่องจากว่าเราสามารถที่จะเจาะวงการฟิตเนสที่เราอยากจะเปลี่ยนได้ด้วยการแตกต่างจากคนอื่นน่าจะตอบคำถามน้องๆที่สงสัยแล้วก็ถามเข้ามากันได้พอสมควรนะครับก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมติดตามนะครับที่บอกไปนะครับทีม Hero Athlete แล้วก็ IG หลักของ Hero Athlete ด้วยแล้วก็ YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ